สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ เซลอ้อมค่ะโหเฮงแทรกเตอร์สาขา1ค่ะ 0990694600 ค่ะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านเช่นเคยค่ะ DC70G Plus ตัว cabin รองรับน้ำมัน B20 เลยคันนี้นะคะสำหรับคันนี้เลยลูกค้าเป็นรถปีจดทะเบียน 2565 ลูกค้ารถสวยตัวเครื่องเดิมๆไม่เคยแกะนะคะ ห้องเกียร์ไม่เคยเปิดลูกค้าช่วงล่างสวยๆเน้นๆเลยนะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 620,000 ราคาสามารถคุยกันได้ลูกค้า สดธกสเท่านั้นไม่มีผ่อนดาวน์ค่ะลูกค้ามาค่ะลูกค้าเดี๋ยวเซลล์อ้อมจะพามาชมนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าช่วงล่างสวยๆเลยนะลูกค้าเริ่มจากช่วงล่างเนาะช่วงล่างสวยๆค่ะลูกค้าแท็กนะคะ ลูกค้าเนื้อดีทั้งสองเส้นไม่มีฉีกขาดนะลูกค้านะคะ ช่วงล่างแน่นๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะคันนี้ใช้งานเพียง 970 ชั่วโมงนะคะ976 970 ชั่วโมงนะลูกค้านะคะ 970 ชั่วโมงเท่านั้นรถสวยพร้อมใช้งานเลยนะลูกค้าส่วนนะคะ น่าจะเป็นหน้าเดิมนะลูกค้านะคะ รถคันนี้หน้าเดิมนะคะ หน้าเดิมเลยลูกค้าท่านใดที่อยากได้เกลียวดันนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะลูกค้านะมาคุยนะลูกค้ารายละเอียดหน้าร้านได้ค่ะ รถสวยตำหนิน้อยลูกค้าบอกเลยคันนี้สวยกิ๊กจริงได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน 100%ค่ะ ได้ไปใช้งานแบบยาวๆนะไม่มีผิดหวังนะคะลูกค้านะคะ ตัวท่อส่งข้าวลูกค้าใช้งานได้ปกติค่ะ มอเตอร์ใช้งานได้ 100%ค่ะลูกค้า ตัวด้านในลูกค้านะคะสวยๆนะคะ ด้านในสวยๆเลยนะคะ สำหรับราคาลูกค้านะคะคันนี้ราคาก็ไม่แรงนะลูกค้าถือว่าไม่แรงนะลูกค้าสำหรับสภาพนี้นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาสามารถคุยกันได้ต่อรองกันได้ค่ะลูกค้านะคะ ทางร้านปล่อยได้ก็คือปล่อยค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดที่แบบต่อจนแบบว่าไม่เหลืออะไรเลยลูกค้านะคะไม่สามารถปล่อยได้แน่นอน 100%ค่ะนะถ้าสนใจคันนี้ติดต่อหาเซลล์อ้อมได้กับเฮียคิดได้ค่ะ 0990694600 ค่ะ